กิจกรรมผลึกใหม่ทางด้านของการล่าแหวนทางด้านเขี้ยวอสรพิษ มาพร้อมกับตัวกล่องนะครับ อันนี้เป็นที่ใส่วงแหวนระดับล้านปีสายควบคุมสาย support รวมทุกสายนั่นแหละ มีอะไรตู้อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันครับ มีอกสิไปด้วยนะ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราอยู่สัประยุทธ์วิญญาจารย์ซุปเปอร์จีนนะครับ กับตัวกิจกรรมผลึกนะรอบนี้เข้ามาให้ทั้งหมด 3 วันเลยนะครับก็เป็นผลึกที่มีแจ็คพอตเป็นทางด้านของช่องใส่วงแหวนเนาะก็อันนี้ ก็รู้ๆกันอยู่มันคือช่องใส่วงแหวนสำหรับ <coughs> แหวนล้านปีใครอยากใส่ช่องวงแหวนของตัวไหนอะไรยังไงก็เลือกไปให้ถูกสายนะครับ
穿上我的新。
อารมณ์มันก็จะเป็นช่องใส่ประมาณนี้ครับซึ่งจารเคยทำรีวิวไปแล้วเนี่ย ซึ่งแต่ละอันที่ใส่เนี่ยถ้าเราใส่สีแดงเราจะใส่แหวนที่เป็นแหวนพิเศษได้ถ้าเราใส่สีทองเนี่ยเราจะใส่แค่พวกแหวนที่เป็นแหวนฟาร์มแหวน5แหวน6จาก ป่าซิงโตทั่วไปนะครับ
想看。
ถ้าอยากใส่ช่องที่เป็นแหวนพิเศษเนี่ยต้องเป็นสีแดงขึ้นไปอันเนี้ยเนี่ยสีแดงอันเนี้ยครับสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถใส่นี่เลยเห็นไหมมันขึ้นอยู่ครับสามารถใส่แหวนมดได้นะครับมด400,000 ปีได้มด แมงป่อง400,000 ปีได้นะครับรวมถึงเราจะมี buff เพิ่มเติมให้กับตัว ที่เป็นของตัวเองด้วยนะครับรวมถึงเราจะใช้ความสามารถแหวนนั้นได้อีกเท่ากับสล็อตแหวนเราได้เพิ่มมาฟรีๆอีก1วงนะครับ ทางด้านของอันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมีแต่ละสายที่เลือกการเราก็จะมีฉายาอันนี้ ฉายานี้ rerun มาเยอะมากนะครับอาจารย์พูดไปทุกคลิปเลยนะหลักๆก็ตีแรงเพิ่มขึ้นมี stack นะครับสูงสุด410%แล้วก็ใน PVP เนี่ยลดความเสียหายบวกความเสียหายเพิ่มขึ้นดีมากๆเนาะอาจารย์พูดไปประมาณ 4-5 ครั้งแล้วอันนี้มันวนกลับมาเยอะมากนะครับในรอบ rerun ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าหลายๆคนคงเลือกแหวนนะครับเพราะว่าฉายามันมาหลายกิจจัดๆเลย รอบนี้เนี่ยจะมีทางด้านของกระดูกอกทางด้านของเสี่ยวไปด้วยอาจารย์ไม่แน่ใจว่าชิ้นนี้จะเป็น rerun หรือเปล่านะ เพราะว่ามัน เสี่ยวไปก็นานแล้วนะครับไม่แน่ใจว่า rerun หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ย ก็คือความเร็วนะครับของเพื่อนทีมช่วงเริ่มต้นหรือหลังเสี่ยวไปเนี่ย ใช้คำสั่งของตัวทักษะ passive ตัวเองเนี่ยเสี่ยวไปจะได้รับ buff ควบคุมท้องทะเล1ชั้นนะครับคงอยู่ถาวรแต่ละชั้นเพิ่มความเสียหายที่ฝ่ายเราทั้งหมด 5% สูงสุด 10 ชั้นนะครับก็ตีแรงเพิ่มขึ้น4ดาวในโหมด PVP นะครับการใช้ควบคุมทะเลเนี่ย5ชั้นเนี่ย จะทำลายโล่ของศัตรูทั้งหมดเลยโอ้อันนี้ดีนะ มอนหลายๆตัวในปัจจุบันนี้โล่เยอะมากครับไม่รู้จะโล่เยอะไปไหนนะ6ดาวนะครับหลังจากที่เสียไปถึงระดับสูงสุดแล้วที่เป็นทางด้านของ buff การควบคุมแห่งท้องทะเลเนี่ยความเสียหายสุดท้ายที่เวียนจางฝั่งเราทำขึ้นจะเพิ่มขึ้น 100% อย่างถาวร สำหรับสายเดียวกันนะครับจะคำนวณ ส่วนต่างจากคำสั่งจนถึงสูงสุดโดยความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 150% นั่นเอง อันนี้เนี่ยเป็นฉายานะครับถ้าเหมือนคุณอ้นเขาส่งมาให้ดูเหมือนจะ อยู่ในช่องฉายาเลยสักอย่างหนึ่งจะหาไม่ค่อยจะเจออันเนี้ยนะครับเป็นช่อง พิเศษนะครับเป็น buff พิเศษที่ขึ้นมาเดี๋ยวดูฮะ มันเป็นเหมือนช่องฉายาแล้วเราสามารถเลือกฉายาอะไรก็ได้อะ นอกเหนือจากฉายาแดงอะครับอันเนี้ยเหมือนจะเป็นฉายาพิเศษอะ ที่เราสามารถเลือกได้อะ ไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขของมันคืออะไรอะแบบ สมมติเราอยากได้ฉายาแบบเป็น ฉายาลุงหรือว่าอะไรยังไงสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะมันเป็นช่องฉายาพิเศษนะครับ สำหรับอันเมื่อกี้เนี้ยนะ ไม่มีภาพให้เห็นเหมือนกันนะแล้วก็จะเป็น ที่เหลือของรางวัลจิปาถะนะครับจะมีของรางวัลที่เป็นโดดเด่นคือแหวนใหม่นะครับเป็นแหวนทางด้านของ เขี้ยวอสรพิษนะอันนี้ก็เป็นแหวนพิเศษใหม่ของตัว สาย support นะครับสาย support สายโล่โดยรางวัล step สุ่มนะครับก็จะมีรางวัลตามนี้เลยเห็นไหม จะมีทางด้านของตัวละครให้ด้วยนะครับจะมีบัตรการ์ดอันนี้ให้1ใบนะครับจะมีเป็นหัวฟิวชั่นนะครับของตัวเต่า ซึ่งอันนี้อาจารย์ก็เคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวแปลคร่าวๆไปของอันนี้แล้วกันนะครับ เกาะดำของตัวเราเนี่ย10ชั้นความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับถาวร 100% 4ดาวในโหมด PVP หากว่าพลังชีวิตของเราเนี่ยสูงที่สุดของฝั่งเราเองนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยหากศัตรูไม่ได้อยู่ในสถานะของตัวแรงดันเต่าเนี่ยหรือว่า buff ของเขาเนี่ยจะได้รับ1ชั้นทันทีจนจบการต่อสู้ศัตรูแต่ละตัวสามารถกระตุ้นได้1ครั้งนะครับ เหมือนจะโดดเด่นใน PVP มากกว่ามั้ง แล้วก็5ดาวนะครับ buff เราเนี่ย2ทับ10ชั้นความเสียหายจาก สายปีกค้อนหรือว่าอาวุธลับของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นถาวร 100% เมื่อ 20 ชั้นจะเพิ่มขึ้นถาวรอีก 150% อู้อันนี้ให้เยอะจัด6ดาวในโหมด PVP นะครับหากว่าตัวเต่าเนี่ยมีพลังชีวิตเริ่มต้น สูงสุดนะครับ จะถูกใช้โดยไม่คำนึงถึงแรงมุ่งมั่นที่เรามีนะครับแรงดันโกรธนะหรือว่าชาของสายโจมตี เราจะเพิ่มขึ้นในการใช้งานนะครับ ก็ใครไม่ค่อยได้เล่นเต่าก็อาจจะไม่ได้สนใจมากมายนะมันเป็นเอฟเฟกต์ที่เอาไว้โต้กลับ เหมือน ช่วยพวกเอฟเฟกต์ทักษะโจมตีโต้กลับเฉยๆนะครับ1-5 ดาวจะเป็น PVE 2 กับ 4 กับ 6 ดาวจะเป็น PVP นะครับ แล้วก็จะมีเกาะล้านปี ทีนี้รางวัลไฮไลท์นะครับจะเป็นงูเนตรนะครับหรือว่าเขี้ยวอสรพิษแหวนใหม่ล่าสุดของเรา เขาบอกว่าในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ สายค้อนสายว่องไวจะได้รับดวงตาทองม่วงนะครับ ถาวรถึง10ชั้นเลยโดยแต่ละชั้นเนี่ยของดวงตาสีทองเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้น 200% โดยสายค้อนและสายว่องไวเนี่ยจะได้รับหลังจาก1ชั้นโจมตีแต่ละครั้งนะครับอ๋อเมื่อเราใช้ปุ๊บมันจะตีแรงขึ้น 200% แต่เรามีได้แค่10ชั้นถ้าว่าเราจะใช้การโจมตีได้10ครั้งครับเพราะในการโจมตี1ครั้งมันจะใช้1ชั้น ก็เป็นเหมือนแหวนที่เอาไว้โจมตีต้นเกมซะมากกว่านะครับ แล้วก็จะเป็น 300% แต่ละชั้นที่ 100,000 ปีนะครับ 150,000 ปีเหมือนจะให้ที่ 20 ชั้นเลยนะครับคงอยู่ตลอดไปโดยสายคอสายปีกเนี่ย จะได้รับ2ชั้นหลังจากการโจมตีแต่ละครั้งนะครับจะใช้นะโอ้ เหมือนแม่ใจว่ามันเป็นทักษะใช้แล้วหมดไปหรือเปล่านะเป็นต้นๆนะครับ แล้วก็ 200,000 ปีก่อนที่สุดรอบแรกของผู้สวมใส่เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายแต่ละชั้นของตัวดวงตาสีดวงตาทองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 100% และดวงตาทองจะไม่ถูกกินเมื่อผู้สวมใส่โจมตี เป็นสายคอหรือสายปีกอ๋ออันนี้ครับต้อง 200,000 ปีบังคับเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนกินครับเราจะกินทุก1อัน1ดวงตา2ดวงตาเพื่อเอาไปโจมตีแต่ถ้า 200,000 ปีเนี่ยคุณจะไม่ต้องโดนกินนะครับมันจะไม่กินเลยถ้าเป็นสายคอนสายปีกโจมตี 400,000 ปีนะครับเมื่อผู้สวมใส่เนี่ย เพิ่มแถบการกระทำนะครับ ของสายคอแล้วก็สายว่องไวเนี่ย ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 400% เป็นเวลา1รอบเอฟเฟกต์นี้ trigger ได้2ครั้งในการต่อสู้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้ามัน พูดจริงอาจารย์ว่า 200,000 ปีเนี่ยจำเป็นมากๆ16วงครับ จากนี้ได้ ครั้งละ4วงเลยนะ สูงสุด6ครั้ง6 4 24ครับ มันก็ไม่ได้ออกยากอะไรนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงๆอะเรื่องการทุบค้อนนะครับ เรื่องการทุบค้อนเป็นเรื่องของดวงจริงๆอะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีให้ซื้อค้อนที่เป็นทองอยู่บ้างนะ แต่ซื้อเพชรน่าจะมากกว่านะครับ นี่ไง แต่ซื้อเพชรนะครับจะได้10อันอ่ะขอทุบหน่อยแล้วกันนะอยากลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอยู่แค่11ค้อนเนี่ยมันจะได้ไหมมันรีได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะ รีได้มั้งเห็นจำได้เหมือนเมื่อก่อนเคยรีได้ แต่ไม่ต้องรีหรอก สีทองครับ ของตะวันจิปาถะอย่างเยอะนะครับมีอยู่แค่บนๆเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ถึงระดับสีแดงจันว่าไม่ น่าสนใจเท่าไหร่ครับ โห ครั้งต่อไปเราเก็บรางวัลไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่าหมดโควต้าครับครั้งที่5ครับสีแดงครับโอ้ช่องใส่วงแหวนครับโอ้ยเดี๋ยวได้ลูกแก้วนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลูกแก้วนี้เนี่ยสะสม3ลูกหรือว่าได้ลูกแดงลูกหนึ่งก็จะแลกเป็นของรางวัลที่เป็นแจ็คพอตได้นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ผลึกในรอบนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้กิจผลึกใหม่นะครับจริงๆตู้นี้เนี่ยเป็น ของใหม่มีอยู่แค่นี้ครับ ช่องใส่แหวนมันอันเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าที่ใส่ใหม่ก็คือเป็นแหวนมาใหม่นะครับเป็นแหวนทางด้านของเขี้ยวอสรพิษ ได้ buff ทางด้านของ เนตรอสรพิษสีทองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ buff ดีมากในช่วงต้นเกมนะครับถ้าทำ 200% ได้200,000 ปีได้เนี่ย buff จะอยู่กับเราโดยที่เราไม่กินเลยเป็น buff damage ที่เยอะสุดๆไปเลยอะแบบโดดมากๆเลยนะในความรู้สึกจานเพราะว่าแต่ละชั้นมันให้เยอะมากนะครับถ้ามันไม่โดนกินเลยเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอด โคตรดีมากๆนะครับนะครับทีนี้จารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคุณรักแอฟฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มีฟานแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ